วิถ่ายรูปอ่ะ นี่เอาแบบนี้สิ
พอจะเริ่มถ่ายแล้วคือจะมีสักครั้งไหมที่ยูจะแบบ
ได้เลย
เออ
นี่ให้เห็นวัดอรุณสิ อยากจะให้เห็นเฟรมมากเลยคือถ่ายถ้าถ่ายแล้วไม่เห็นวัด
เอางี้
เมื่อกี้ถ่ายแบบนี้ ถ่ายแบบนี้ นี่ค่ะ คือถ้าคุณจะมาตรงนี้แล้วไม่เห็นวัดอรุณอ่ะ คุณก็ไปถ่ายที่ไหนก็ได้ คลอง คลองแถวลำลูกกาก็ได้ เข้าใจปะ
เอาแบบเห็น
แต่ถ้ามาตรงเนี้ยคือเออ สิ่งที่เราอยากได้คือวัดอรุณนะ
นะใกล้ตรุษจีนแล้ว ได้ครับเชิญเลยจ๋า
พี่ซีมีเมียชื่อขวัญเหรอ พี่ซีมาบ่อยเหรอที่เนี่ยมากับใครอะ
งง งงเลยมันเปลี่ยนแฟนอะไรวะ
กูจะคิดแล้วนะ
เอออย่าว่าแต่คุณคิดเลยกูก็คิดให้กูงงกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนวเรียบร้อยนะคะ Now You See Me นะคะ วันนี้เรามาวัดราชบพิตรนะคะ วันนี้วันเกิดของคุณซี สำรวมหน่อยสำรวมค่ะ
สำรวม
วันนี้นะคะ คุณอายุครบเท่าไหร่คะ
สามเก้า
อะไรนะคะ
สามเก้า
เท่าไหร่นะ
สามเก้า
เท่าไหร่
สามเก้า
สามสิบเก้าแล้วนะคะ
ถามอยู่นั่นน่ะ
ก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายของเลขสาม
อุ้ยใจหายเลยเว้นนานด้วยเมื่อกี้ว่าปีสุดท้ายของเลขสาม
วันนี้ก็เลยจะพาคุณซีมาทำบุญ
เออ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณ
ฮะ
จะได้ส่งผลมาให้ภรรยานะคะ
ฮะเออเออ
และวันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันเกิดก็ขออนุญาตพาคุณไปเที่ยว แต่ไม่บอกว่าไปไหนบ้าง
คุณจะพาสามีไปเที่ยวเหรอ
ใช่ค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์เหรอ
มีค่ะ
ทำบุญก่อนไหมพระรออยู่
จับดีค่ะ
อ่ะโอเคอะลองดู
ตามมาเลยค่ะ
ลองดูอะไรวะมา นี่ สวยอะ
เข้าวัดพูดไม่ค่อยถูก
สวยอะ ผมอาจจะชอบวัดนี้เป็นพิเศษเพราะว่าก็เป็นวัดประจำของรัชกาลที่ห้าคือถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยคือลายศิลปะงานศิลปะจะสวยมากจะเป็นแบบไทยแต่ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีจะได้แรงบันดาลใจมาจากตะวันตกเห็นไหมข้างใน
ยุโรปเออ
เออข้างในเนี่ยจะเห็นจะคือก็สวยอะสวยมากอันนี้คือโหเป็นหลายร้อยปีแล้วอะ
เออ
ใช่
ก็ไม่ค่อยมีโอกาส
เออไม่ได้ง่ายนะ
ได้มาพอได้มาปุ๊บก็จะแบบชอบมานั่งดู แค่นั่งดูก็แบบสวยมาก
อืม เออคนธรรมดาคือเวลาสมมติถ้าจะมาไหว้เนี่ยต้องยังไง
ก็เข้าได้เลยเพียงแต่ว่าถ้าอยากจะมาทำสังฆทานทำอะไรเงี้ยเหมือนที่คุณสองคนทำใช่ไหมก็ต้องติดต่อผ่าน
อืม อืม
เหมือนมีการ
เจ้าหน้าที่วัด
อ่า
จองอะไรอย่างนี้กันก่อน
แต่คือทำได้ทำได้
นอกจากที่เราไหว้เสร็จแล้วเรามีอะไรต้องไหว้อีกไหม
ก็มีรัชกาลที่ห้านะคะอนุสาวรีย์ท่านไปไหว้ได้
เออ อ่ะ โอเคเรียบร้อยฮะก็ถือว่าเสร็จภารกิจตอนเช้าครับทำอะไรต่อ
อนุโมทนาสาธุ ต่อไปหิวยังคะ
ก็ไม่เชิงอ่ะแต่กินก็ได้
คุณต้องแบบกระปี้กระเป๋า fresh อายุสามสิบเก้าเว้ย อะไรอย่างเงี้ย คุณต้อง fresh
ผมเฟรชอยู่แล้วแต่คือเราอยู่ในวัดผมก็สำรวม
ว่าตอนนี้เพื่อให้ทุกคน fresh เดี๋ยวเราจะพาไปกินกาแฟ
อ่า
มีคาเฟอีนเข้าร่างกายนิดนึง
ไปเอ้ยโทรหาพี่เดชยังอ่ะ
ไม่ไม่โทรไม่โทร เราจะไป ตุ๊กตุ๊กค่ะ
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
ยังไม่ออกค่ะ ไปเลย
รถตู้ก็มีทำไมไม่นั่งวะ
มันไม่ได้ feel ค่ะคุณคุณนั่งรถตู้เมื่อไหร่ก็ได้ วู้ อ้าวถนนใหญ่อ้าว
เรามาละ อีนี่ใครเนี่ย
อะไรเนี่ยพามาลำบากอะไรเนี่ย รถมีไม่นั่งนั่งตุ๊กตุ๊กอีบ้า
ใกล้ถึงยังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ใกล้ถึงยัง ใกล้แล้วค่ะ ดิฉันก็จะไม่ได้ ว้าว ถึงแล้วค่ะเพื่อน
เออ สตาร์บัค
เจ้านี้
อ่ะตุ๊กตุ๊ก
อ่า ที่นี่มันคุ้นๆนี่นะ
สมัยก่อนนะคะอีฉันจีบกันที่นี่
อ๋อเหรอ
มึงรู้ไหมว่าทำไมเราต้องมาที่นี่
แบบ
ทำไม
เมื่อก่อนเนี่ยคือดารามันเป็นไม่ค่อยแบบอยากเป็นข่าวใช่ป่ะ
เออแบบเดี๋ยวโดน Gossip Star ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องแอบมาแบบ เออเราก็ต้องมาแอบที่แบบว่าให้คนแบบไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ย
อ๋อด้วยการมาสตาร์บัคที่นี่
ก็
ใช่เพราะอีฉันฉันเรียนตรงนี้ไงฉันเรียนธรรมศาสตร์
ก็แอบมาเด ก็แอบมากาแฟกันแถวนี้อะไรเงี้ยแล้วคือเราก็พยายามแบบว่ากลัวคนรู้แต่ลืมไปว่าคือกูยังไม่ดังไม่มีใครรู้จักกูหรอกนึกออกป่ะ ไปไปไป
อ๋อรู้จักกันตอนธรรมศาสตร์เหรอ
ตอนกำลังจะจบอะ
ใช่มันยังไม่จบเลย
ตอนจะแบบรับปริญญาตอนนั้นอะตอนที่ยังควบสองอยู่ สวัสดีค่ะเอาลาเต้เย็น size tall กินปะ
อืมกิน
จ้ะ แล้วก็ขอ
เอา เดี๋ยวเรากินไอ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยนี่น่ารัก
ทำอะไรอ่ะ นี่คุณ
อันนี้ก็น่ารักฮะ
เต็มตู้หมดแล้วก็นี่จะจนจะไม่ไม่มีที่ใส่แล้วยังจะเอาอีกเหรอ
แต่ว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่แบบว่ารำลึกความหลังดิฉันยังไม่มีแก้วจากสาขานี้ ซื้อไป ไป
ตกลงวันนี่ตกลงวันเกิดกูเปล่าวะเนี่ย
ไปจ่ายตังค์ด้วย
อ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า
ขอไปกินกาแฟร้านกาแฟอีกอันหนึ่งก่อน
ไปกินอะไรนะ
กินกาแฟ
กินฮะแล้วไม่ใช่ร้านนี้ร้านนี้คือร้านอะไร
ร้านกาแฟ
อ่าถามนี่ร้านนี่ร้านอะไรฮะ ร้านกาแฟแล้วเดี๋ยวไปกินกาแฟอีก บ้าเปล่า
ไปร้านอื่นเนี่ยแต่ว่าเพื่อไปถ่ายรูป you know cafe hopping อย่างเงี้ยแบบเออร้านสวยๆแบบร้านสวยๆแบบมีเค้กอะไรอย่างงี้แต่กินจริงๆฉันก็ไม่นอกใจ
เออ
Starbucks
อ๋อ
ต้องเข้าแล้วล่ะ Starbucks ก็ต้องเข้าแล้ว
มีมีมี story อีกป่ะแบบร้านต่อไปร้านนี้ก็คิดถึงวันเก่าๆร้านนู้นมีคิดถึงวันคิดถึงใครอีกไหม
มีมีมี story ตลอดเดี๋ยวจะบอกว่าผัวคนไหนนะ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับจอดเลยฮะลุงครับขอบคุณมากครับ
เย้ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ ร้านวีวีนะคะ The Coffee Place เค้กก็อร่อย
ร้านชื่อว่า
วีวี The Coffee Place ก็เมื่อกี้เพิ่งพูด
อ๋อ
ซึ่งไม่ใช่ของใครหรอกของเพื่อนดิฉันเองฉันก็เลยชอบมานั่งค่ะ
ของคุณเธอคือเป็นภรรยาของคุณออยธนาก็ถ้าติดตาม
ใช่ของ
ไอ จี ของคุณเนมี่กิจปทุมเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือผมอ่ะเป็นผัวปลอม คุณเธอเนี่ยคือผัวที่แท้จริงของนาง
เออ
นั่นแหละตามนั้น แต่บรรยากาศดีมามานี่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 
วิถ่ายรูปอ่ะ นี่เอาแบบนี้สิ
พอจะเริ่มถ่ายแล้วคือจะมีสักครั้งไหมที่ยูจะแบบ
ได้เลย
เออ
นี่ให้เห็นวัดอรุณสิ อยากจะให้เห็นเฟรมมากเลยคือถ่ายถ้าถ่ายแล้วไม่เห็นวัด
เอางี้
เมื่อกี้ถ่ายแบบนี้ ถ่ายแบบนี้ นี่ค่ะ คือถ้าคุณจะมาตรงนี้แล้วไม่เห็นวัดอรุณอ่ะคุณก็ไปถ่ายที่ไหนก็ได้ คลอง คลองแถวลำลูกกาก็ได้ เข้าใจปะ
เอาแบบเห็น
แต่ถ้ามาตรงเนี้ยคือเออ สิ่งที่เราอยากได้คือวัดอรุณนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไป
อย่าให้อ้วนนะ
นี่
ต้องก้มลงมุมเสยอะมุมแบบเออให้แบบฉันจะได้สูงสูงอะไรเงี้ย ได้ไหมคะ
ไม่ได้อะมันมันติดต้องย้ายมามาย้ายมานี่
ไหนไหนไหนลองไปยืนดิลองดูสิฉันทำได้ไหม ก้มก้มอีกเมื่อกี้แล้วก็มองกล้อง นี่ฝีมือมันต้องนี่นี่เห็นปะนี่อะไรให้ดูฝีมือพี่ซีนะ
เลิกเล่นละครแล้วไปเป็นตากล้องก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยเก่งขนาดเนี้ย
ดูมันอะไรอะอะไรอะโต๊ะเสา คืออะไรนี่ มาที่เดียวกันปะเนี่ย มานี่เอ้ยมานี่
พร้อมหนึ่งสองสาม
เนี่ยอยากอยากนั่งเรือแบบเนี้ยมันนี่
นั่งเรือลากเหรอเอาเลยลูกคันนี้ไปเลยเดี๋ยวเขารอนี่
เอ้าคนนึกว่ามันเป็นเรือแบบว่า
ไอ้นี่มันเรือขนของบ้าเหรอเนี่ยมันขนพวกปูนพวกหินเนี่ย
เรือรอฉันด้วยค่ะ ฉันจะพาไปนั่งเรือยอช
เฮ้ยข้ามดีๆครับ
เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดไป
เรือยังไม่เห็นออกเลยอ่ะ
เขารอผู้โดยสารอยู่ เรือย้อนต้องรอนิดนึง
แต่มาเล่าไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิอยู่นั่งนิดนึง แล้วคือเมื่อก่อนเคยทำอะไรคืออยู่ก็ใช่หรอ
ไม่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยฉันเรียนที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็นั่งเรือแล้วก็ข้ามฟาก
อ๋ออ่า ตรงนั้นท่าวังหลัง
ใช่ศิลปศาสตร์
อะไรนะตึกอะไรนะ
คณะที่ไอเรียน
เรียนอะไรไปก็ไม่เห็นไปเรียนเลย
ไป
ไปตอนไหน
ตอนที่ยังไม่คบกันฉันก็เรียนหนังสืออยู่ <laughs> ฉันมีการศึกษา
ถึงแล้วเหรอทำไมถึงเร็วจังอะ
สามบาทห้าสิบคุณจะไปไหนคะจะไปถึงอยุธยาหรือไง อ่ะเธออยากกินอะไร
อยากกินพวกขนมอ่ะขนมครกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ
นี่ก็มีนะอย่างเงี้ย
อ๋อจ้า อะไรเฮ้ยโรตี
อันเนี้ย โรตีกรอบอ่ะใช่ไหม ยี่สิบจ้าสามอัน
ทำไมต้องเป็นร้านนี้
เขาเดินผ่าน
อ้าวอ๋อ
ไม่ใช่ที่นี่ก็คือไม่ใช่เธอเข้าใจไหมว่าร้านต่างๆมันก็เปลี่ยนไปฉันก็มาเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเธอ
เออ
แต่ว่าร้านทุกร้านมันก็อร่อยหมดเลยตอนนี้เขาเรียกว่าคลาสสิกเออ มันไม่ได้ว่าแบบร้านไหนอะไรไงมันคือการที่ได้มาตรงนี้มันคือคลาสสิกคุณเข้าใจไหม
คุยกับใครก็ไม่รู้นี่คุยกับใคร
คุณกับท่านผู้ชมครับ รถมาครับรถมาชิดซ้ายชิดซ้าย
อ่าฮะ
สนุกไหม ข้างหน่อยข้างข้างหน่อยสนุกไหมคะ
อยากกินน้ำครก
อ่ะอ่ะอ่ะ
กี่เผา ใส่ไหม
ใส่สิใส่มา
งั้นใกล้ตรุษจีนแล้ว ได้ครับเชิญเลยจ๋า พี่
พี่ซีมีเมียชื่อขวัญเหรอ ขวัญคือใครอะพี่
เออ แม่เขาเลยรู้เลย เขาเลยรู้เลยว่ามีคนชื่อขวัญอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณครับผม เปลี่ยนแฟน
พี่ซีมาบ่อยเหรอที่เนี่ยมากับใครอะ
งง งงเลยมันเปลี่ยนแฟนอะไรวะ
กูชักคิดแล้วนะ
เอออย่าว่าแต่คุณคิดเลยกูก็คิดให้กูงงกัน
เอากล้วยสามอันค่ะ
อุ้ยขอบคุณมาก
ใช่ now you
โหยขอให้เจริญเจริญครับ
ค่ะ
เขาบอกนี่ Now You C-AMY หรือเปล่า
เปล่า
โอ้น่ารักจัง กินขนมครก
นี่ขนมครกอ่ะ
โอ้ยตัวจริงเลยทำไมสวยน่ารักจังเลย
ขอบคุณครับมีไส้ผมมีไส้อะไรมั่งอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ใส่เผือกใส่ข้าวโพดใส่ใบหอมจ้ะลูก
ครับ เอาข้าวโพดกับอะไรอยู่อยากกินอะไรมั่ง
ข้าวโพด
ตัวจริงทำไม สวยทำไมหล่อเล็กตัวเล็กจังเลยฮะ
อืมแม่ไม่ใช่คนแรกที่พูดแบบนี้แต่แม่
โอ้ย
<laughs> แม่นี่ขายมานานแค่ไหนแล้วจ๊ะ
หลังมาประมาณยี่สิบเจ็ดปีแล้วลูก
ยี่สิบยี่
ยี่สิบเจ็ดปีเห็นไหมตั้งนานแล
สิบเจ็ดปีเลยเหรอ
ตั้งแต่แม่ยัง้สาวๆอยู่
ว
ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่
ยังเด็กอยู่ตอนนั้นอ่ะ
หนูอยู่มหาลัยแล้วหนูมาเดินใช่
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับลุงขอบคุณมากนะครับแม่เราเรียกจ้ะไปเราไปดีกว่า
ขายดีนะแม่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้เขา เออ
เย้ได้ขนมครกแล้ว
เรียบร้อย โอเคได้กินขนมครกแล้วเว้ย
โอเคเดี๋ยวเรานั่งเรือกลับไปนะ
โอเคเรียบร้อยแฮป
โอเคค่ะ
happy แล้ว
กลับไปกลับไปกินกาแฟ
กาแฟบ้ากาแฟบออะไรไม่เอาแล้ว
เป็นไงคะวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยตอนนี้ตาจับจ้องแต่อาหารเนี่ยโอ้
<laughs> อ่ะอีฉันก็พาคุณมากินร้านที่สุพรรณิกานะคะ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อแบบว่าความแบบว่าวิวเขาก็จะสวยอาหารเขาก็อร่อยเขาได้มิชลินสี่ปีติดนะจ๊ะปีนี้เป็นยังไงคะคุณมีความสุขดีไหมคะ
อือ อืม ก็ดีนะเพราะว่ามีโอกาสได้แบบกลับไปวัดที่ ที่อยากไปอยู่แล้วด้วยชอบเพราะว่าเราก็ปีละครั้งอะไรเงี้ย ก็ดีได้ทำกิจกรรมแล้วก็ไปวังหลังวังหน้าวังอะไรนะไปวังอะไรนะ
วาง วางหลังจ้ะ
เออไปวังหลัง
วางหลังค่อยมาใหม่นะ
เออ
<laughs> นะ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณกราบภรรยาที่กรุณาพามาเลี้ยงวันเกิดที่
นะคะ ก็มากไปมากไปลูกมากไป ก็ขอให้มีความสุขนะลูกสุขภาพแข็งแรงหาเงินมาให้เมียเยอะๆมีของขวัญมาให้
เฮ้ย
ไม่จบแค่นี้
เฮ้ยถามจริง
ดิฉันไม่ให้คุณแบบมาทำอะไรเหนื่อยๆหรอก
คืออะไร อะไร
ตกใจสิ
ไกไม่เคยกลัวตะขาบ
ไม่ใช่มันนี่มันต้องตกใจไว้แบบเอาใหม่ ห้าสี่สามสอง
อ่ะมันคือการแสดงนะครับ เอ้ย มีของขวัญด้วย หนึ่งเปิดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เปิดเลย ต้องการแบบนี้แหละ
พอใจยัง
ฉันชอบ
เออ
อ่ะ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  แต่ว่าไม่มีเวลาไปพอ
เฮ้ย เฮ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะ เฮ้ย
สีแบบคู่กับของฉัน ยังไม่หมดยังไม่หมด
น่ารักอุ้ย
ใส่หน้ากู
เฮียนี่คุณสตีนะ
นี่
เฮ้ยเท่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 
อันนี้มันเท่เว้ย
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณครับ
เอ
นี่ขอบคุณ
อ Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Now You See Me ตอนนี้อย่าลืมนะเรามีเรามีแฟนแฟนเพจด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ Love you จุ๊บจุ๊บ
Now you see me ค่ะเย
ขอบคุณครับ
้ นี่พอวันเกิดเขาอะ
อืม
ขอจัดหนักๆเลยนะ ขอแบบมากกว่านี้อีกเลย
เดือนกรกฎาคมของคุณนะจัดหนักๆไม่เดี๋ยววันนี้จะจัดให้หนักเลย จะจัดให้หนักวันนี้
ไม่ใช่ อยากได้ของอยากได้ของแบบอยากได้ของแบบใหญ่ๆอ่ะ
ก็นี่นี่ก็เป็นของเหมือนกัน โอ้ยนี่ใหญ่
<laughs> พูดอะไรออกมาเนี่ย
<laughs>